สวัสดีครับ ผมในฐานะ ประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ. และนายกสมาคมที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย วาระ 2566 ถึง 2567 ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงานประชุมวิชาการ Accelerating Education and Partnership for the SDG การประชุมครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการนำเสนอผลงานศึกษา ที่เกี่ยวข้องกับการประเมินผลกระทบทางสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการประชุมครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ เรายัง มีโอกาสให้พวกทุกท่านที่เข้าร่วมประชุม ได้มีการสร้างความร่วมมือ สร้างพันธมิตรกับสถาบันการศึกษาด้วยกันในประเทศและต่างประเทศนะครับ มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในฐานะที่ผมเป็นประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ได้พยายามผลักดัน การขับเคลื่อนสถาบันอุดมศึกษา ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยใช้ศักยภาพของสถาบันการศึกษาในประเทศ ตัวอย่างที่เราได้ดำเนินการไม่ว่าเป็นเรื่องการผลักดันการ ไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน แล้วก็ไปสู่ Net Zero ซึ่งต้องใช้องค์ความรู้ของสถาบันการศึกษามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แล้วเรายังต้องการทำงานวิจัยที่ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ จะเห็นได้ว่า สถาบันการศึกษา มิได้มีหน้าที่เพียงแค่ผลิตบัณฑิต ต่อไปเท่านั้นแล้วนะครับ สถาบันการศึกษายังจะต้องเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ต้องสร้างองค์ความรู้ที่ตอบโจทย์การพัฒนา และต้องเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้มีความเจริญควบคู่ไปกับการลดผลกระทบทางสังคมเศรษฐกิจ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมการประชุมวิชาการในครั้งนี้ ในวันที่ 25 และ 26 ที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนา หวังว่าจะได้พบทุกท่านในวันนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ